นักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น ด้านวิชาการและวิจัย ประจำปีพุทธศักราช 2567 ดร.เทคนิคการแพทย์หญิงสุภาภรณ์ วัชรพฤษาดี สำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาชีวเคมี มหาวิทยาลัยมหิดล และวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาชีวเวชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เทคนิคการแพทย์หญิงสุภาภรณ์ วัชรพฤษาดี เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับทั้งในระดับชาติ และระดับนานาชาติ เป็นผู้ที่มีความสามารถในด้านวิชาการและวิจัย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการประยุกต์ใช้ความรู้พื้นฐานทางเทคนิคการแพทย์ ตลอดจนสามารถประยุกต์ความรู้ในด้านอื่นๆ เพื่อต่อยอดไปสู่งานวิจัย และการดูแลสุขภาวะประชาชน ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับประเทศ และระดับนานาชาติ จากความตั้งมั่นและความเพียรการประกอบกิจโดยชอบ ในวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ ของดร.เทคนิคการแพทย์หญิงสุภาภรณ์ วัชรพฤษาดี ก่อให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ นับเป็นต้นแบบของการครองตน ครองคน ครองงาน เกิดประโยชน์ต่อสังคมวงกว้างอย่างแท้จริง สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ จึงได้มีมติเป็นเอกฉันท์ เห็นสมควรมอบโล่เชิดชูเกียรตินักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น ผู้สร้างความเข้มแข็งให้กับวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ ด้านวิชาการและวิจัย แก่ดร.เทคนิคการแพทย์หญิงสุภาภรณ์ วัชรพฤษาดี เพื่อเป็นเครื่องแสดงเกียรติคุณให้ปรากฏสืบไป
สวัสดีค่ะ สุภาพร วัชรพฤกษาดีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ศูนย์โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยค่ะ สำหรับผลงานนะคะ ผลงานที่ ภาคภูมิใจก็คือการที่เป็นหัวหน้าทีมในการพบไวรัส SARS-CoV-2 นะคะ ในผู้ป่วยโควิด -19 รายแรกในประเทศไทยนะคะ และก็เป็นผู้ป่วยโควิด -19 รายแรก ของโลกนะคะ นอกประเทศจีนอีกด้วย สำคัญก็คือ ช่วงนั้นค่ะมีความกดดันที่เราจะต้องตรวจอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องนะคะ จนสุดท้ายแล้วก็สามารถตรวจพบเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี Family PCR ค่ะ ในผู้ป่วยที่มาจากอู่ฮั่นรายแรกในประเทศไทยได้สำเร็จ อันนั้นก็เป็นก้าวสำคัญนะคะที่ทำให้หลายๆคนค่ะได้รู้จักวิชาชีพของเทคนิคการแพทย์ แล้วก็ตัวดิฉันเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ยังได้มีการทำงานวิจัยนะคะ จนถึงทุกวันนี้เกี่ยวกับงานวิจัยเรื่องโรคอุบัติใหม่ทั้งในคนในสัตว์ป่าเรื่อยมานะคะ ก็สำหรับการงานวิจัยนะคะก็เป็นหัวใจสำคัญค่ะที่จะทำให้ประเทศเราเจริญก้าวหน้า และในวิชาชีพของพวกเรานักเทคนิคการแพทย์ค่ะก็มีบทบาทที่สำคัญมากๆนะคะ ที่จะทำให้งานวิจัยนั้นออกมาประสบความสำเร็จ เนื่องจากเราต้องทำงานในห้องปฏิบัติการนะคะ เพราะฉะนั้น พวกเราถ้าใครที่สนใจสำหรับงานวิจัยค่ะ ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็อยากให้มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็อดทนนะคะ ต่ออุปสรรคต่างๆ งานวิจัยมันไม่มีอะไรที่สำเร็จได้ในพริบตาเดียวนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีความตั้งใจที่จะทำงานวิจัย ก็ขอให้มีความประสบความสำเร็จในงานวิจัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ